สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ของการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ 9 ดาบนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ เครียดเกี่ยวกับด้านของการงาน หรือบางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ หรือปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามาให้ต้องขบต้องคิดนะคะ พักผ่อนนอนไม่หลับนะคะ หลับไม่ค่อยสนิทนะคะ ระวังความดันไมเกรนนะคะ อาการเจ็บคอพวกนี้นะคะ มีเสมหะนะคะ 1 ดาบ แต่คุณก็พยายามที่จะต่อสู้นะคะนะฉันต้องรอดฉันต้องไหวนะคะ เขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะ ความ เข้มแข็งความแกร่งนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนก็เรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ด้านของการงานนะคะ มีดวงเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะ แต่เราก็มีโอกาสได้ ในสิ่งที่ดีกว่าหรือว่าการงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ 6 เหรียญนะคะ ใครเครียดเรื่องการเงินอยู่ช่วงนี้รายจ่ายอาจจะค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะ นะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังให้ความรักให้ความเมตตาบางคนนะคะ คนในครอบครัวยังให้ความช่วยเหลือได้อยู่นะคะ บางคนคุณภรรยาคุณสามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ คนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเรานะคะ การเงินรายจ่ายเยอะแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ใครที่ รองานนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลข โรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข 9160 นะคะ 9160 นะคะ ต่อไปนะคะวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ 6 ดาบกาลเวลานะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะ คาดหวังสิ่งใดนะคะ กาลเวลา จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล หรือบางคนก็เขาเรียกว่าไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ หรือการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อยู่ที่อาศัย แต่เราก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือไปอยู่ในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะ สามไม้เท้าการงานนะคะ ทำงานควบคู่บางคน2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกัน หรือมีโอกาสขยับขยายงานนะคะ จัตริกนะคะความละเอียดความรอบคอบจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ อัศวินไม้เท้าการเดินทางการติดต่องานการประสานงานการพูดการคุยการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้นะคะในเรื่องของการงานนะคะจะประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้ดีนะคะงานทางด้านประเภทเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะความรักนะคะ ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ โชคลาภนะคะบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข6310นะคะ6310นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคาร หนึ่งไม้เท้าการงานนะคะ มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ๆนะคะนะใครที่รองานอยู่นะคะจะได้ดีนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ หรือว่าใครที่ไปสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าจะ ได้รับข่าวดีนะคะการงานที่ทำอยู่แล้วแจมตลาดได้นะคะ Wheel of Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะดวงของเรานะคะกำลังจะมีความโชคดีเป็นไพ่ลัคกี้นะคะ จะเขาเรียกว่าจะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆนะคะได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ Tower นะคะทุกขลาภได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนได้ โชคได้ลาภมานะคะแต่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างนะคะนะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะสร้างบ้านนะคะสร้างเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการตอกเสาเข็มก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ บ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่24นะคะมีเลข1062นะคะ1062นะคะ ต่อไปค่ะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ2เหรียญช่วงนี้การเงินหมุนติ้วๆเลยนะคะ บางคนเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปมีโอกาสหยิบยืมการเงินมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะได้ด้วยนะคะ6ดาบกาลเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะนะเราอย่าไปเร่งกับปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ นะมีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่เราก็จะ ไปอยู่ในสถานที่ดีกว่าเดิมหรือการเวลาจะค่อยๆนะคะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ The Sun นะคะความดวงดีความโชคดีความดวงเฮงนะคะ นะ The Sun ขึ้นมานะคะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะนะ The Sun ขึ้นมานะคะแสงสว่างนะคะโชคลาภนะคะการงานใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะหรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาส ได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารบางคนมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่24มีเลข2690นะคะ2690นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะณช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะอาหารเสริมนะคะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะเรียกว่าจะมีผู้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงจะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่ลูกสาวก็ได้นะคะนะให้ความรักนะคะให้ความเมตตานะคะช่วยเหลืออุปถัมภ์เราอยู่นะคะ6ไม้เท้านะคะชัยชนะการงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะหรือว่าใครรองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะอัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะนะ มีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการติดต่องานนะคะการพูดการเจรจานะคะหรือบางคนทำงานแข่งกับเวลาก็ได้ด้วยนะคะ9เหรียญด้านของการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีช่วงนี้นะคะการเงินนะคะเขาเรียกว่าจะเข้ามาให้เราได้ผ่านมือนะคะบางคนเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารการค้าการขายจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะความรักนะคะมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข3609นะคะ3609นะคะ ไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ2เหรียญนะคะการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ นะบางคนหมุนนะคะนะค่อนข้างจะหมุนก็เรียกว่าหมุนติ้วๆนะคะ10ถ้วย2ถ้วยนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะบางคนมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ บางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะแต่ก็อาจจะเขาเรียกว่าเป็นการผ่อนผันไปนะคะนะก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะการเดินทางบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะโชคลาภนะคะยุดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข2207นะคะ2207นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ King of Cup นะคะราชาถ้วยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะด้านของการงานนะคะยังมีความมั่นคงหรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนนะคะจะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเขาเรียกว่ามองเห็นถึงความสามารถนะคะนะใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็ออกหางานทำนะคะเขาเรียกว่าจะได้ดีในเรื่องของการงานนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ นะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์นะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะนั้นในเรื่องของการงานจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมาลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะการเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นักช่วงนี้นะคะใครมี ปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะความรักใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะบางคู่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาเคลียร์นะคะปัญหาให้ นะคะเรียกว่าช่วยเหลือเราได้นะคะคนโสดนะคะจะพบคนถูกใจบางคนอายุห่างกันหลายหลายปีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขโรมันจากไพ่24นะคะมีเลข0069นะคะ0069นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ